เปลี่ยนโบเก้จากกลมๆธรรมดาให้มันเป็นรูปต่างๆได้แล้ว อย่างเช่นแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ หรือว่าแบบนี้ครับ แทมนี่ได้เป็นรูปหัวใจมาเสร็จสับเรียบร้อยแล้วแบบนี้นะครับ ใส่ตัวรูปหัวใจตรงนี้เข้าไปเลยครับ สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้ผมจะมีอะไรสนุกๆนะครับ พาเพื่อนๆมาทำกันนะครับ ก็วันนี้เราจะมา DIY นะครับ เปลี่ยนจากโบเก้กลมๆที่เราเคยเห็นกันทั่วไปนะครับ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนเป็นรูปดาว รูปหัวใจ รูปพระจันทร์ รูปอะไรต่างๆก็ได้นะครับ ที่เพื่อนๆอยากให้เป็นเนี่ย ที่จริงเทคนิคนี้นะครับ มีทำกันมานานมากๆเลยนะครับ แล้วก็มีหลายๆคนได้ทำให้เพื่อนๆได้ดูกันแล้วนะครับ มาในวันนี้นะครับ เราก็จะมาลองทำเล่นกันบ้างนะครับ ว่ามันจะได้โบเก้เหมือนที่พี่ๆเขาทำกันหรือเปล่านะครับ อุปกรณ์ในวันนี้ไม่ยุ่งยากเลยครับ จะมีกระดาษสีดำนะครับ ขอเน้นว่าให้เป็นกระดาษสีดำนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราเป็นกระดาษสีอื่น สีแสด สีส้ม สีแดง สีเขียวอะไรอย่างเงี้ย เวลามันไปแปะตรงหน้าเลนส์ของเรานะครับ มันก็จะเป็นสีเบอร์เบอร์เป็นสีพวกนั้นไปด้วยนะ เพราะฉะนั้นเราจะเลือกเป็นสีดำนะครับ ดีที่สุดเลยนะ แล้วก็อุปกรณ์ตัวต่อไปก็จะเป็นพวกไม้บรรทัด แล้วก็พวกกรรไกรคัตเตอร์อะไรต่างๆเนี่ยอ่ะก็เตรียมมากันให้พร้อมนะครับ พร้อมที่จะตัดพร้อมที่จะกรีดรูปตรงกลางนะครับ วันนี้เลนส์และกล้องที่ผมเลือกใช้นะครับ กล้องก็เป็นตัวนี้ครับ ไปขุดออกมาใช้อีกแล้วนะครับ ตัว Sony เอ เจ็ด อาร์ สอง ของผม ติดเลนส์ Samyang สามสิบห้า เอฟ หนึ่งจุดแปด นะครับ แล้วคราวนี้เราจะมาลองทำกันเลยนะครับ คลิปนี้จะไม่ได้มีอะไรยุ่งยากเลยนะครับ เป็นการเล่นสนุกๆเท่านั้นเองนะครับ เราเตรียมกระดาษดำมาครับตรงนี้ แล้วก็ตัวกล้องของเราเนี่ยผมจะถอดฮูดออกก่อนนะครับ ตัวกล้องของเราถ้ามีตัวฟิลเตอร์ได้จะดีมากๆเลยนะครับ ตัวฟิลเตอร์วันนี้จะเป็นพระเอกของเราเลยนะ เพราะว่ามันจะช่วยพยุงตัวกระดาษที่เราตัดเป็นรูปต่างๆ ให้มันอยู่นี้โดยที่ไม่ต้องเอามือไปจับหรือว่าเอาสกอตเทปไปแปะ คือเราจะตัดให้พอดีกับตัววงข้างในเขา แล้วก็ใส่กระดาษลงไปนะครับ แล้วก็เอาตัวฟิลเตอร์ตรงนี้ปิดเข้าไปตรงกลางอีกทีนึงนะครับ แค่นี้ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสรรพเรียบร้อย เพราะฉะนั้นเรามาทำกันเลยครับ อันดับแรกนะครับ เดี๋ยวผมจะ เอากระดาษมาก่อน แบ่งกระดาษให้เป็นชิ้นเล็กๆก่อนนะครับ ตอนนี้ผมได้กระดาษประมาณนี้มาแล้ว ผมจะทำหลายอันนะครับ ผมก็จะฉีกมาประมาณนี้เลย นี่ครับ ประมาณนี้ อ่า เดี๋ยวเราค่อยมาตัดกันอีกทีหนึ่งนะครับ เมื่อเราได้แล้วครับ เรามาดูที่ตัวเลนส์นะครับ ตัวเลนส์ตรงนี้เราลองวัดขนาดหน้าเลนส์ดูว่ามันกี่มิลลิเมตรนะครับ ตรงนี้อยู่ที่ ห้าสิบหกมิลลิเมตร ซึ่งจริงๆแล้วตรงหน้าตรงนี้เขาจะมีบอกระยะของความกว้างอยู่นะครับ ตรงนี้เขาบอกว่า ห้าสิบแปดมิลลิเมตรนะครับ แต่ว่าเราจะวัดเผื่อให้ตัวกระดาษเข้าไปง่ายๆนิดนึงนะครับ เราก็จะลดลงมาสัก สองมิลลิเมตรนะครับ ประมาณ ห้าสิบหกมิลลิเมตร ห้าสิบหก หารสอง คือ ยี่สิบแปด นะครับ ยี่สิบแปด คราวนี้เรามาดู เราจิ้มตั้งแต่ตัว ยี่สิบแปดมิลลิเมตรตรงนี้ปุ๊บเราก็จิ้มเลยครับแล้วก็กางวงเวียนออกนะครับวงเวียนเนี่ยสำคัญเลยนะมันจะช่วยทำให้เพื่อนๆนะครับสามารถที่จะตัดออกมาได้กลมแล้วก็ได้วงกลมที่ค่อนข้างโอเคนะครับ เราก็วงเวียนไปเลยครับแบบนี้อันนี้นะครับก็ขึ้นอยู่กับขนาดของหน้าเลนส์ของเพื่อนๆนะครับหน้าเลนส์ของแต่ละคนเนี่ยอาจจะไม่เท่ากันของแต่ละค่ายความกว้างก็อาจจะไม่เท่ากันนะครับอันนี้ผมให้ดูคร่าวๆนะ วัดมาแล้วหารสองปุ๊บเราได้จุดศูนย์กลางนะครับเราได้ center ตรงกลางแล้วนะเห็นไหม เรามี center ตรงกลางแล้วก็มีวงรอบนอกเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วคราวนี้เราต้องมาวัดตรงนี้อีกครับตัววงข้างในเลนส์แต่ละตัวก็ไม่เท่ากันอีกนะครับคราวนี้เราจะมาลองวัดวัดคร่าวๆนะครับตรงนี้อยู่ที่สามเซน อ่าสามเซนก็อยู่ที่สามสิบมิลลิเมตรนะครับสามสิบมิลลิเมตรปุ๊บหารสองก็คือสิบห้านะครับอ่าอยู่ที่สิบห้าเราก็กางวงเวียนตั้งแต่สิบห้านะครับประมาณนี้เราได้แล้วแล้วเราก็จิ้มเข้าไปที่ center ตรงกลางเหมือนเดิมนะครับ ปุ๊บแล้วเราก็วงไปเลย เมื่อเราวงเรียบร้อยนะครับนี่เราจะได้เหมือนกับตัวเลนส์ของเราเลยนะครับมีวงรอบนอกที่มันเป็นสีดำนะครับที่ไม่ได้เกี่ยวด้วยเลยกับตัวชิ้นเลนส์ที่รับภาพอยู่ตรงนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นชิ้นเลนส์ด้านในตรงนี้เมื่อเราได้มาแล้วครับรูปของเราที่เราจะตัดนะครับมันก็จะอยู่ในวงตรงนี้ในวงตรงกลางตรงนี้นะครับโดยมีจุด center ตรงกลาง เดี๋ยวคราวนี้เราจะมาตัด นี่ครับเห็นไหมมันจะเข้าไปอยู่ด้านในนะครับแบบนี้พอดีเป๊ะเลยถ้าเกิดเราวัดเป๊ะนะแล้วก็ไอตัวฟิลเตอร์เราจะใส่เข้าไปแบบนี้ครับถ้าเราตัดเป็นรูปแล้วเนี่ยเวลาเราจะใช้งานนะครับเวลาถ่ายเนี่ยเราไม่ต้องมายุ่งยากกับการจับหรือว่าเอาสกอตเทปไปแปะนะครับเราก็แค่ใส่เข้าไปกับตัวข้างในฟิลเตอร์ตรงนี้แล้วก็หมุนฟิลเตอร์เข้าไปเลยครับอ่ะเดี๋ยวเราจะมาตัดรูปข้างในกันนะครับตรงนี้ถ้าเกิดใครอยากได้รูปไหนนะเราก็ตัดเป็นรูปนั้นได้เลยนะครับโดยอันนี้เดี๋ยวผมจะตัดเป็นรูปหัวใจนะครับอ่ะกระดาษบางแบบนี้นะมันสามารถที่จะพับครึ่งได้อยู่แล้วผมจะพับครึ่งแบบนี้นะแล้วก็วาด รูปหัวใจครึ่งนะครับ นี้เราก็ตัดตามรอยเลยครับพับแล้วก็ตัดตามรอยพอเราตัดเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันจะเป็นรูปหัวใจเองครับ แทมนี่ได้เป็นรูปหัวใจมาเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วแบบนี้นะครับไอตัววงตรงนี้มันจะไม่เล็กไปนะครับถ้าเกิดเล็กไปเนี่ยแสงมันจะไม่เข้านะครับแล้วก็อย่าให้มันใหญ่เกินไปเกินวงด้านในที่เราวงไว้นะครับไม่งั้นเนี่ยมันจะไม่เป็นรูปหัวใจพอเราได้แล้วครับเราก็ใส่ตัวรูปหัวใจตรงนี้เข้าไปเลยครับเราก็เอาตัวฟิลเตอร์นี่แหละ เป็นตัวประคอง แบบนี้ครับแค่นี้เวลาเราไปเดินถ่ายนะครับไม่ต้องกลัวว่ามันจะหลุดหรือว่าหล่นหายเลยนะครับนี่เราสามารถที่จะถ่ายได้แบบเต็มที่เลยแค่นี้เองนะครับเราก็สามารถที่จะไปเปลี่ยนโบเก้จากกลมๆธรรมดาให้มันเป็นรูปต่างๆได้แล้วอย่างเช่นแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ หรือว่าแบบนี้ครับ ผมได้ตัดออกมาหมดแล้วนะครับ นี่ตัดออกมาเป็นหลายๆรูปเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูรูปนะครับที่ได้จากการเปลี่ยนโบเก้จากกลมๆนะครับ ด้วยกระดาษ สีดำแบบนี้ถือว่าเป็นการ DIY ที่ได้โบเก้ที่แปลกตาแถมไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายแพงด้วยครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับโบเก้ที่เราได้มานะครับ ถือว่าเป็นโบเก้ที่มันดูแปลกใหม่ดีนะ อันนี้ถ้าเกิดเราไปถ่ายพวก portrait นะครับ ถ้าเกิดเป็นระยะ แปดสิบห้า เอฟ หนึ่งจุดแปด นะ ผมว่าโบเก้จะสวยกว่านี้เยอะเลยนะครับ อันนี้แค่ สามสิบห้า เอฟ หนึ่งจุดแปด นะ ถ้าเกิดเป็น แปดสิบห้า เอฟ หนึ่งจุดแปด คือสวยเลยอ่ะแล้วก็เราสามารถที่จะพกไปได้นะครับ แค่เราตัดครั้งหนึ่งเราก็เก็บไว้ดีๆเลยครับ พอไปใช้งานถ่ายพวก portrait หรือว่าถ่ายพวกสินค้า แล้วอยากได้โบเก้ที่มันแปลกใหม่แปลกตานะครับ เราก็เอาไอ้แผ่นกระดาษพวกนี้แปะเข้าไปครับ เพื่อเปลี่ยนโบเก้แบบกลมๆ ให้มันเป็นรูปหัวใจรูปดาวรูปต้นไม้รูปพระจันทร์อะไรต่างๆ ที่เพื่อนๆอยากให้มันเป็นนะครับ ถือว่าเป็นเทคนิคที่ไม่ยากนะครับ แล้วก็สามารถที่ใช้งานได้ทุกที่ที่มีแสงนะครับอ่าอันนี้ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่เรานำมาฝากกันในวันนี้นะครับ ส่วนคลิปหน้าเราจะมีเทคนิคอะไรดีๆแบบนี้มาให้ได้รับชมอีกติดตามชมครับ ส่วนวันนี้หมดเวลาของผมแล้ว สวัสดีครับ